เช็คดวงประจำสัปดาห์ของชาวธาตุดินกันครับว่าในรอบสัปดาห์นี้จะมีเหตุดีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินกันบ้างมาเช็คดวงกันได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะมาเช็คดวงของชาวธาตุดินนะครับได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับประจำวันที่นะครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับถึงสี่ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับอ่ะมาชมกันได้เลยครับผมนะ อ่ะใบแรกครับผมนะต้องบอกเลยว่าในรอบสัปดาห์นี้นะครับนะในเรื่องสุขภาพนะเป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับตัวคุณมากๆนะในรอบสัปดาห์นี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับนะไม่ว่าจะเจ็บป่วยนะครับไข้หวัดตามฤดูกาลหรือว่าโรคเรื้อรังที่เราเป็นมาอยู่แล้วนะครับจะยังไม่ได้ดีขึ้นแต่จะทุเลาลงครับผมนะอ่ะใบถัดมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนี้ครับต้องบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ครับนะอันนี้น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับใครที่มีความรักที่ดีอยู่นะครับในรอบสัปดาห์นี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นใครที่มีแฟนนะครับจะมีโอกาสทะเลาะกันสูงมากนะครับจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันมีปัญหากันหรือใครที่กำลังคบกันอยู่คนโสดนะครับอาจจะไม่ได้ไปต่อในช่วงช่วงนี้นะครับผมนะต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดให้ดีครับจะมีปัญหาเกิดขึ้นครับใบที่สามครับผมนะต้องบอกเลยว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะต้องบอกเลยว่ารอบสัปดาห์นี้นะครับนะจะมีเรื่องเหตุการณ์ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยโอเคเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินอย่างมากเลยครับนะรวมทั้งหมดเลยครับในเรื่องของสุขภาพก็ดีครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีรวมถึงในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันครับจะมีปัญหาทั้งสามเรื่องนี้เลยนะครับผมนะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการพูดความรักความสัมพันธ์จะมีจุดแตกหักทำให้เราไม่ได้ไปต่อในเรื่องของความรักได้นะครับในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับในเรื่องของชาวธาตุดินนะอาจจะมีจิตใจที่ เคร่งขรึมนะครับนะตึงเครียดสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็นภาวะมาจากเรื่องงานครับต้องระมัดระวังให้ดีครับผม